ลวดลายทวารวดี ประวัติยุคสมัยทวารวดี คำว่าทวารวดีเป็นคำภาษาสันสกฤต เกิดขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด โดยในแชมวนรีได้แปลมาจากคำว่าโตโลโปตี ที่มีอ้างอิงอยู่ในบันทึกของภิกษุจีน จินหง ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสอง กล่าวว่าโทโรโปตีเป็นชื่อของอาณาจักรหนึ่ง ตั้งอยู่ระหว่างอาณาจักรศรีเกษตร และอาณาจักรอินสานปุระ และเขายังได้สรุปอีกด้วยว่าอาณาจักรนี้เดิมทีตั้งอยู่ในประเทศไทย และยังมีคำอื่นๆ ที่มีสำเนียงคล้ายกับโทโรโปตีด้วย เช่น จวนโลโปติ หรือโชโฮโปติ คำว่าทวารวดีมาจากชื่อว่าทวากะ แปลว่า เป็นปากประตูหรือประตูการค้า มีนัยหมายถึงนครที่มีทะเลล้อมหรือติดต่อถึงทะเล ทำให้การค้าขายสะดวก เป็นที่น่าเชื่อถือมากขึ้น เมื่อพบเหรียญเงินสองเหรียญ มีจารึกภาษาสันสกฤต อายุราวๆพุทธศตวรรษที่ สิบสาม จากเมืองนครปฐมโบราณ มีข้อความว่า ศรีทวารวดี สวรปุณยะ ที่แปลว่า บุญกุศลของพระราชาแห่งศรีทวารวดี หรือบุญของผู้เป็นเจ้าแห่งศรีทวารวดี และยังเชื่อกันอีกด้วยว่าเมืองนครปฐมโบราณน่าจะเป็นศูนย์กลางหรือเมืองหลวงของอาณาจักร แต่ในขณะเดียวกันนักวิชาการก็เชื่อว่าเมืองหลวงคือเมืองอู่ทอง จังหวัดลพบุรี ทำให้ความสำคัญของนครปฐมเปลี่ยนไป อาณาจักรทวารวดี เป็นของชนชั้นมอญ ละโว้ มีศูนย์กลางเป็นบริเวณจังหวัดนครปฐม จังหวัดราชบุรี อำเภออู่ทอง และกินพื้นที่ไปจนถึงภาคตะวันออก และภาคตะวันตกเฉียงเหนือ แถบจังหวัดบุรีรัมย์ จันทบุรี และขึ้นไปทางเหนือ จังหวัดลำพูน มีศิลปะเป็นของตนเอง ศิลปะสมัยทวารวดี จิตรกรรมไม่เหลืออะไรปรากฏเป็นหลักฐานทางจิตรกรรม ชำรุดเสียหายไปหมดแล้ว เพราะงานจิตรกรรมเขียนด้วยวัตถุที่ไม่คงทน และถูกแดดถูกฝน ก็จึงสูญหายไปหมด ประติมากรรมมีทั้งพระพุทธรูปและเทวรูป พุทธรูปแบ่งออกเป็นสามยุค หนึ่ง มีลักษณะของอินเดียแบบคุปตะและหลังคุปตะ บางครั้งก็มีอิทธิพลของอมราวดีอยู่ด้วย ลักษณะองค์พักแบบอินเดียไม่มีรัศมี จีวรเรียบเหมือนจีวรเปียก พระพุทธรูปนั่งและขัดสมาธิหลวมๆแบบอมรวดี สอง พัฒนาขึ้นมาจากแบบแรก โดยมีอิทธิพลพื้นเมืองผสมมากขึ้น สาม พระพุทธรูปช่วงนี้ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะเขมร เนื่องจากเขมรเริ่มมีอิทธิพลมากขึ้นในสมัยเมืองนครพระนคร ส่วนเทวรูปก็มีความคิดเห็นแตกต่างออกไปสองทาง คือ ศิลปะอินเดียที่นำเข้ามาพร้อมกับการค้าขาย หรือศิลปะอินเดียที่ทำขึ้นในท้องถิ่น และมีการพัฒนาภายใต้อิทธิพลศิลปะเมืองแบบทวารวดีและศรีวิชัย สถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมแบบทวารวดีมักก่ออิฐและใช้สอดิน เช่น วัดเมรุ และเจดีย์จุลปะโทน จังหวัดนครปฐม บางแห่งมีการใช้ศิลาแลง เช่น ก่อสร้างบริเวณสถานสถูป การก่อสร้างเจดีย์ในสมัยทวารวดี ทั้งเจดีย์สี่เหลี่ยม เจดีย์ทรงระฆังคว่ำ มียอดแหลมอยู่ด้านบน ส่วนเครื่องมือเครื่องใช้ที่พบ มักจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น เศษภาชนะดินเผา เนื้อดินมักทำเป็นภาชนะปากบาน ภาชนะทรงหม้อตาล เศษภาชนะเคลือบ มีทั้งที่เป็นเครื่องเคลือบจีนในสมัยราชวงศ์ถัง ถึงสมัยราชวงศ์หยวน เครื่องมือเครื่องใช้แล้ว ยังพบเครื่องประดับด้วย ทำมาจากหิน แก้ว ดินเผา สำริด ทองคำ มีทั้งลูกปัด แหวนตุ้มหู กำไล เป็นต้น การออกแบบผลิตภัณฑ์ ได้ถอดอัตลักษณ์มาจากลวดลายของประติมากรรม ลวดลายที่ใช้ส่วนใหญ่จะเอามาจากธรรมจักร ได้แก่ลายเส้นธรรมจักรศิลา ลายบัวรวน และลายบัวรวนที่อยู่ในลายเส้นของบนพระนั่งบัลลังก์พระพุทธรูป และยังได้ใช้หม้อน้ำในการออกแบบอีกด้วย เพื่อทำให้ผลงานมีความสอดคล้องกับความเจริญรุ่งเรืองของทวารวดีในทางศาสนา และการเจริญค้าขาย การเพ้นถุงผ้าลวดลายทวารวดี อุปกรณ์ที่ต้องใช้ หนึ่ง ถุงผ้าดิบ ถุงผ้ามีขนาดใดก็ได้ตามที่เราต้องการ สอง สีอะคริลิก สาม พู่กันกลมและแบน สี่ แก้วน้ำสำหรับล้างพู่กันและผ้าซับพู่กัน ห้า จานสี ขั้นตอนการเพ้นถุงผ้าลวดลายทวารวดี หนึ่ง จัดหาถุงผ้าหรือกระเป๋าผ้าที่ต้องการ สอง เมื่อได้ถุงผ้าแล้ว ควรหาแผ่นไม้ที่สามารถสอดเข้าไปข้างในได้ เพื่อรองไม่ให้สีเลอะฝั่งตรงข้าม สาม ใช้ดินสอร่างภาพที่เราออกแบบไว้ ลงบนถุงผ้า และควรใช้ดินสอเบอร์ต่ำสุด เพื่อความสะอาดและควรร่างเบาๆ สี่ ผสมสีที่ต้องการเตรียมใส่จานสีให้ครบทุกสีที่ต้องการ และเพ้นลงบนกระเป๋าผ้าได้เลยค่ะ แค่นี้ก็จะได้กระเป๋าผ้าลวดลายทวารวดีแล้วค่ะ ก็จบการนำเสนอเรียบร้อยแล้วค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ ขอบคุณค่ะ